ทางนี้ครับทางนี้ครับถูกแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีหนึ่งศิลปินมาพูดคุยกับเรานะฮะและเรียกว่าไม่ได้ธรรมดาเป็นระดับเทพนะครับ Dancing Queen ของเราพี่ Christina Aguilar ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่ตินาสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหหาโอกาสยากมากนะที่เราจะได้มาสัมภาษณ์ได้มาเจอตัวเป็นๆกับพี่ตินา
ะ จริงๆ นี่จะบอกว่าได้
ตัวเป็นๆเลย
ตัวเป็นๆนี่ร้องทุกเพลงพี่ตินาได้หมดเลยนะ
ตัวเป็นๆนะครับผม
จริงหรือเปล่า
แต่ร้องเสียหมดเลยนะฮะ
จริงๆ นี่
แต่ชอบแต่ชอบ
ร้องได้ทุกเพลงบอกชื่อมาร้องได้หมดเลย
โอ้
นินจา
ฮะ
นินจา
เดี๋ยวบุกเดี๋ยว
โอ้
มันตามเกมไม่ทันอย่าง
โห
โอ้โห
เงี้ยเห็นไหม
ถือว่าตัวจริงครับ เพิ่งผ่านกันมาผมเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยพี่ตินาต้องเจอคนมาแบบอัดเพลงเก่าๆของเราเยอะมากเพราะว่าเพิ่งผ่านกันมากับคอ่นเสิร์ตครบรอบ
ใช
20 ปี
เป็นไงบ้าง
สนุกมากสนุก
คอนเสิร์ต
ขออนุญาตบอกก่อนว่าผมกับพี่ด้าเนี่ยพลาดไปเพราะติดงาน
มากๆไปดูป่ะ
ติดงาน
เนี่ยไม่ได้ไปเลยฮะ
ค่ะ สั่งทั้งเสาร์อาทิตย์เลยอยากไปมากแต่กลับมาถึงกรุงเทพตอนประมาณ4
จริงหรือเปล่า
ทุ่มก็เกรงใจพี่ตินาให้พี่นาเต้นอีกรอบก็ไม่ทัน
ก็ไม่ไหวแล้วบรรดาคุณแม่ก็บอกคุณแม่ทำไมรู้ไม่มานะ
เนอะ อ๋อ
นะครับเป็นไงบ้างกับบรรยากาศงานวันนั้นครับพี่ติ
ค่ะ
โอ้โหแบบสนุกมากๆ
นา
แล้วก็ประทับใจคนดูมากๆ
ใช่
เพราะว่าแบบทุกคนแบบมาแบบ คือมาตั้งใจจะมาดูมาร่วมสนุกกับเราจริง
ประทับใจในเรื่องของการ enjoy ไปกับเพลงของเราหรือว่าเรื่องเสื้อผ้าของเขาครับ
อืม
มันมีอะไรบ้างที่ประทับใจเพราะเขาบอกว่าแต่งกันไม่ยอมศิลปินเลยเนี่ยฮะ
ๆทุกอย่างทุกอย่าง ใช่ก็เห็นแบบมีน้องๆแฟนคลับบางคนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คือแต่งตัวแบบว่าตามคอนเซปต์อัลบั้มเลยว่าชุดนินจา
โอ้
จริงมาก
แต่งแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นน้องผู้หญิงน้องผู้ชายฮะ
น้อง
ผู้หญิง
อ
ฉิง น้องฉิง
นะ
๋อครับผม
น้องผู้ฉิง
ผู้หญิงแต่ว่าน้องน้องผู้ชายก็มี
น้องผู้ฉิง
<laughs> มีอยู่กลุ่มใหญ่เลยทีเดียวแต่ทุกคนเฮฮามากนะทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไปดูมาเนี่ยประทับใจหมดเลยเรื่องของเสื้อผ้าพี่ตินาเรื่อง
กลุ่มใหญ่มาก ค่ะ ใช่
อืม
ของโชว์แล้วก็เรื่องของเวที
โอ้โหขอบคุณมาก
โอ้ยโอ้ยจะถามว่าพอเป็นเวทีแบบ360 องศาพี่ตินา
เออ
มันแตกต่างจากคอนเสิร์ตอื่นๆที่พี่ตินาเคย
นั่นน่ะสิฮะ
ยากมากต้องบอกว่าเป็นเวทีที่แบบ
เล่นไหม ค่ะ
ปราบเซียนจริงๆเพราะว่าตอนแรกก็คือสิ่งที่ตินาเครียดแล้วก็
อืม
ครับ
กังวลมากที่สุดคือเรื่องเวที
ค่ะ
เรื่อง blocking การจะ
ค่ะ
ใช
ไปจุดแต่ละจุดเนี่ยต้องเป๊ะ
่เพราะว่าอย่างเพลงนี้เนี่ยบางทีตอนแรกซ้อมเต้นนะเพลงนี้บอกว่าเดี๋ยวมาตรงนี้
ครับผม
อืม
นะตรงแบบว่าฝั่ง A แล้วก็เดี๋ยวก็มา
ค่ะ
C แล้วเดี๋ยวก็มา B คือแบบ เครียดเลย
ว่ามันรอบด้านจริงๆนะคนไม่ไปดูคิดภาพไม่ออกปกติเนี่ยเราหันหน้าด้านเดียวใช่ไหม
ใช่ จะเป็น ใช่ ก็จะไปซ้ายไปตรงกลางไปทางขวา
เออ
ถูกต้องอันนั้นง่ายอ่ะคือแบบ
อะไรอย่างนี้ จะง่าย
ครับ
เราเฟสอย่างนี้อย่างเดียว
แถมไม่ได้เดิน
ค่ะ
แต่อันเนี้ย
อย่างเดียวเวทีหมุนนี่ดัง
หมุนด้วยขึ้นบันไดด้วย
โอ้โห
ครับครับ แต่ว่าทุกคนก็บอกเสียงเดียวกันว่าพี่ตินาเนี่ยเลิศมากๆเป๊ะ
จริง
ขอบคุณมากขอบคุณ
มาก
ค่ะ
เตรียมพร้อมเตรียมตัวกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมันนานขนาดไหนครับพี่ตินา
มาก ตั้งแต่ต้นปี
ต้นปีเลย
โอ้ ครึ่งปีอะที่ฟิตซ้อมกันเนี่ย
แต่พอหลังจากที่คอนเสิร์ตจบไปแล้วนะ จะสังเกตตาม
ครับ
Twitter Facebook หรือแม้กระทั่ง
อืม
Status BB ก็ตาม ทุกคนชมหมดเลยนะ
โอ้ขอบคุณมากใช่มันเป็นอะไรที่แบบว่า
บอกคุ้มมากกับการไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้
ชื่นใจมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าคุ้มกับการที่เรา
ครับ
ฝึกซ้อมแล้วก็อดอาหาร
อดอาหาร
ครับ คือทำทุกอย่างจริงต้อง firm ใช่ไหมฮะงานนี้
ใช่ใช่งานนี้นี่แบบว่าถือว่าเป็นการทำงานอย่างโหดมากๆสำหรับติ๊นานะคะ
ค่ะ
เพราะมีถึง 3รอบด้วยกันถ้าเราไม่ฟิตเนี่ย
ค่ะ สอง
อ๋อ2รอบเดี๋ยวจะมีรอบซ้อมใหญ่
สอง
เอาซ้อมใหญ่ด้วย
ก่อนหน้าใช่ที่มี
อ๋อโบรวมรอบรันทรูไปด้วย
รวมรอบ run-through ไปด้วยซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหมันต้องใช้พลังสูงเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็
แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเรามีการเตรียมตัวมาล่วงหน้า
ครับผม
ค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะบอกว่าถือว่าโชคดีมากเพราะว่าทำให้เราให้แรงเราอยู่ตัวด้วย
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนดู
เพราะว่าอันนี้โบเขาพยายามเก็บเคล็ดลับจากพี่ตินาไว้เพราะโบบอกว่าร้องประมาณ2ท่อนโบเหนื่อยแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นดีเจ on stage
บอกหายใจไม่ทันแบ่งวรรคไม่เป็นนะครับต้องมาเรียนรู้จากพี่ติ๊นาแต่ว่าที่พิเศษหนึ่งอย่างไม่ใช่แค่เรื่องฉากเดียวเป็นเรื่องของแขกรับเชิญพิเศษ
ใช
ใช
นะครั่บวัน่นั้นนี่มีใครมาเป็น guest ให้เราบ้างครับพี่ติ๊นา
ก็จะมีน้องดัง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ มีเจ
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มี
ตัวจี๊ดนี่ต้องตัวจี๊ดนี่
เอกกี้
เอกี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวทีเด็ดตัวนี้กันแล้ว
เอกกี้ อ่ะ ค่ะ
อืม
มีใครอีกฮะ
แล้วก็ที่แบบว่าพิเศษขึ้นมาแจมบนเวทีก็จะมี
ครับ ครับ
เจ๊แหม่ม
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็จะมี บุโกะ
ใช
ครับผ่ม
แล้วก็มีโอปอล
ครับผม
ค่ะ
แล้วใช่
ก็ถือว่าไปร่วมกันหลายคน
แต่ว่ามีแขกอีกคนนึงก็คือน้องก๊อฟ
อืม น้อง
น้องกอล์ฟที่มาแร
อ่
กอล์ฟมาด้วย
ปด้วย
าใช่
นะ
โอ้รู้สึกมดดำด้วยป่ะมดดำมดดำด้วย
อ๋อมดดำด้วยอ
ครับผมเห็นบอกว่ามีคนบอกไปยืมเสียงแหบแล้วคนก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรเหมือนกันพี่มดดำเดี๋ยวต้องไปติดตามใน
ืม
DVD คอนเสิร์ตไปฟังกันอีกสักรอบหนึ่ง
ใช่ก็บางคนนะคะอย่างดาด้ากับโบเนี่ยเสียดายมากเพราะติดงาน
อืม
ครับ
บางคนพลาดโอกาสที่จะไปดูคอนเสิร์ตแต่ครั้งนี้ที่พิจารณามาเพราะว่าเดี๋ยวจะมี
ค่ะ
DVD ออกมาให้ได้ดูกันแล้ว
ครับผม
ใช่ DVD คอนเสิร์ตวันที่
ค่ะ
11 สิงหาคมนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับคนที่ เป็นแฟนเพลงเราจริงๆแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็อยากจะเก็บอะไรที่พิเศษเกี่ยวกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะมีเป็นแพ็กเกจพิเศษ
อืม
เป็นยังไงฮะ
Limited Edition ก็จะเป็น
ภาพคอนเสิร์ตหรือว่า
ภาพคอนเสิร์ตแล้วก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีเป็น CD Audio
โอ
อื้
นะคะ
ม
9เพลงที่อยู่ในคอนเสิร์ตนะคะ
ครับ
แล้วก็มีphotobook ด้วย
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
นี่เก้าเพลงในคอนเสิร์ตนี่คือเป็นเสียงจากคอนเสิร์ตครั้งนั้นเลยไลฟ์เลยใช่
ไลฟ์ใช่
อุ้ย
ไหมโอ้โห
อันนี้ก็จะแตกต่างจากที่วางขายทั่วๆไปในวันที่10 11สิงหา
ใช่ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะต้องby
ค่ะ
order อย่างเดียว
ครับผมอ๋อ
อ้ายดีจังเลยอ่ะ
ซึ่งออเดอร์ได้นะฮะนี่ตอนนี้ข้อมืออยู่ในไอ้ข้อ
นะคะ ข้อมือ
ข้อมูลอยู่ในมือ
มือนะตื่นเต้นอยู่กับแบบระดับพิธีนามปากคอมสั่นไปหมดขออนุญาตนะครับพิธีนาครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
สำหรับข้อมูลของเรานะครับโทรสั่งจองได้ที่ตึกของเรานี่แหละกับค่าย GMMA นะฮะหมายเลข 026699510 นะครับและเบอร์ 026699517 ตามเบอร์ข้างล่างนี้เลย
ตามเบอร์นี้เลย
ต้องรีบสั่งจองกันนะเพราะว่าของเหล่านี้
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยผมไม่รู้ว่าทำมากี่ชุดจำนวนเท่าไหร่
อืมอืม
จำนวนจำกัดใช่
นะครับ
ค่ะ
จำกัด
ครับ
งั้นพอกันพอกันเลย
พี่ก็ตื่นเต้นเวลาเจอกับพวกผมเหมือนกันนะครับ
ตื่นเต้น
ครับเอาเมื่อกี้ยังไม่ได้เมาส์เลยปกติเนี่ยวันนี้เนี่ยผมมาแทนพิธีกรคนหนึ่งปกติมันต้องคู่กับพี่เอกกี้
อืม
ผมมา
จริงหรือเปล่า
ใช
ผมเนี่ย่ จัดรายการเป็นการจัดที่เปลืองตัวมาก
โดนลวนลามตลอดเวลา
ครับผมอยากจะ
ค่ะ
หรอ
บอกความพิเศษในคอนเสิร์ตนี้ที่พี่เอกกี้ไปขึ้นเนี่ยตอนซ้อมตอนอะไรมีอะไรอยากจะเมาส์พี่เอกกี้ไหมครับพี่ตินา
อืม
คือเขาก็เป็นคนงานยุ่งกันนะเวลาซ้อมก็จะแบบว่า
ครับ
จะซ้อมด้วยกันเนี่ยก่อนขึ้นเวทีไม่กี่ครั้ง
ฮะ ครับ คือโอกาสที่จะหาเวลาว่างตรงกันเนี่ยยาก
จะเจอกันแบบตรงๆกันน้อย
ใช่แล้วก็พอวันซ้อมจริงๆอ่ะติ๊นาก็ต้องคอยมองว่าเขาเดินมาเนี่ยเขาจะยื่นขามาเสียบให้ติ๊นาล้มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกลัวมา
ครับผม โห นี่ คือดูจาก
อ๋อเวลาแบบก้าวขาโอ้จะสกัดหรือเปล่าหรือเปล่า
ก กลัวมาก
ใครจะกล้ามาทำคุณแม่
อะไรอย่างงี้
ถ้าทำนะเขาดีดเลยเขาจะดีดให้เขียวเลย แล้วเป็นไงแต่พอขึ้นจริงแล้วแกเป็นไงลักษณะงาม
โอ้ โหแววตานี่คือแบบว่า
เป็นไงฮะ
สู้ตายมาก
สู้ตายเนาะ
แล้วออกมาเพลง Hush Hush อย่างเงี้ยพอเต้นเนี่ยมันต้องมีแบบมองเนี่ยโอ้โหคุณเธอก็
ครับ ต้องจิกต้องจิกอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้เดี๋ยวขอเมาส์เพราะตอนนั้นน่ะตอนพี่ตินาพี่เอกที่ซ้อมคนเดียวแต่ได้แอบมองอยู่ในห้องซ้อมไง
ครับ ฮะ ครับเป็นยังไงบ้างพี่
เวลาเขาจิกตาเขาจะจิกกับนักดนตรีก่อน
อ๋อ
ฮัทฮัทไอ้เนี่ย
อ๋อจริงหรือเปล่า
จิกกับนักดนตรี
ถึงว่าก่อนถึงวันจริงเนี่ยมีนักดนตรีจะถอนตัวไปเยอะเหมือนกัน
ยอด
นะฮะไม่แล้วเป็นไงเขาชอบมาบอกผมก็บอกก็ที่แต่งเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะหน้าเหมือน พี่ตินาถามโดยส่วนตัวเลยพี่ตินาคิดว่าเขาคล้ายๆกับเราไหมมีความคล้ายกับเราไหม
ต้องยอมรับนะว่าตอนที่ น้องเขาแชร์ใน YouTube อะ
ค่ะ
ครับ
งานแถลงข่าวนั่นแหละ
อ๋อของดีเจออสเตด
อ๋อ ที่ดีเจ on stage
ใช่ตอนแรกเห็นบอกว่า
พี่ตินารู้เปล่าเขาเอาชุดพี่ตินามาใส่เลยนะแต่ไประเบิดชุดก่อน
ใช่
คือชุดจริงกับพี่ตินาจริงๆแล้วยังไงแล้วพี่ได้เห็นภาพวันนั้นแล้วเป็นไงครับพี่ตินา
ตอนแรกเห็นเราก็คิดในใจบอกว่า เฮ้ยงานอะไรเนี่ยเราไปงานนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
คือดูก็ยังแยกไม่ออก
แต่ที่หลัง ใช่ไม่แต่ว่าเห็นเอ๊ะอะไรที่หลังเขามี
รอยสัก
รอยสัก
รอยสักไง แล้วพอไปดูใกล้ๆทีหนึ่งนี่แบบว่า เอ้าตายแต่หน้าแต่งนุ่งแต่งหน้าแบบ
เหมือนงามเหมือน
เหมือนเลยฮะ
เหมือนมาแล้วผม
มาก
ครับ
ใช่เลยอ่ะ
โอ้โห
ผมเหมือน
อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าพี่เอกกี้ดูเราอยู่พี่ตินาอยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
ไม่แต่เขาพยายาม present ตลอดนะวันแถลงข่าวพี่ตินาบอกว่าเนี่ยชุดพี่ตินาเลยนะ
เขาว่าไงฮะ
ชุดพี่ตินาเลยวันนั้นห้องแต่งตัว
ครับผม ครับ
พี่นาควรจะภูมิใจไหมเนี่ย
วันนั้นห้องแต่งตัวเขาเอามาโชว์ก่อนวันแถลงเนี่ย
ไม่รู้ว่าควรหรือเปล่า
ฉันใส่ชุดพี่ตินาเลยนะจะบอกให้อย่างนี้เลย
นี่ได้เห็นก่อนขึ้นน่ะเหรอ
ใช่ถ้าถามว่าชุดนั้นแขวนอยู่แล้วบอกว่าเฮ้ยชุดใครอะสวยดีชุดพี่อะไรที่ใส่ตอนงานแถลงข่าวชุดพี่ตินาเลยนะอย่างนี้เลย
คือพี่ตินายไม่รู้เลยว่าโดนยืมไปดูด้านหน้าเนี่ยเหมือนนะครับแต่ดูด้านหลังเนี่ยโอ้โหมัดกล้ามมัน
ระเบิดเสื้อ
คือเป็นผู้หญิงที่หลังกว้างมาก จากการที่แกตีเทนนิสบ่อยช่วงนี้อยากจะบอกอะไรกับพี่เอกกี้สักนิดนึงนะฮะรู้สึกว่าช่วงนี้แกชักจะพยองมากเกินไปแล้วฮะ
ตอนนี้เขาเหมือนใช้สวมวิญญาณพี่ตินาเข้าไปทุกทีแล้ว
ครับผม ฮะ ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า ทุกวันนี้ตินาก็อยู่ในความหวาดระแวงตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
เขาถึงกับใช้คำว่าหวาดระแวงเลยฮะ
กลัวมากนะคะว่าแบบเจอเอกกี้ทีไรนี่จะต้องแบบว่าแบบ
ครับ
จะต้องมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ดูไม่น่าไว้ใจ
ดูไม่น่าไว้ใจ
ใช่เมื่อวานเพิ่งเจอใน Twitter มีคนมาบอกว่า เนี่ยคือรูปโปรไฟล์เนี่ยของเอกกับของตินาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คือแบบคล้ายๆกันมากคือแบบสับสน
อืม ฮะ
แล้วก็เอ๊ะเราก็บอกว่าเอ๊ะเราแบบควรจะเปลี่ยนรูปไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วก็ เอกกี้ก็เขียนต่อมาเขาบอก but I feel good นะแล้วนี่บอก
อืม ฮะ
you feel good เราไม่รู้เราควรจะ feel good ไหมหรือเปล่า
ชอบตรงนี้แหละครับอย่าคิดเองเออเองนะพี่นะนะครับผม
ไม่วันนั้นเห็นในทวิตเตอร์ของพี่ตินาที่พี่ตินาบอกว่าเลยนะไปแล้วเจอพี่นกน้อย
ครับ
อ๋อใช่เมื่ออาทิตย์ที่
แต่พี่นกน้อยทัก
ว่าไงฮะ
แล้ว เจอทักบอกว่า อ้าวไปแล้วเหรอเอกกี้เรานึกในใจ ควรจะดีใจไหมเนี่ย
ครับผมเห็นไหมว่ามันมีผลต่อชีวิตของศิลปินเบอร์อันดับต้นๆของแกรมมี่ขนาดไหนนะครับผม
แต่เขาเหมือนจริงๆนะต้อง
ฮะ
เหมือนเหมือน
ยอมรับว่าเหมือนแล้วท่าเขานี่แบบสุดยอดมากเลย
ค่ะ เนาะท่าเต้นเขาอะเนาะ
ท่าเต้นก็ท่าแบบ
โอ้โห
อย่างนี้นี่แบบเราเห็นแล้วโอ้โหคุณเธอเก็บทุกเม็ดจริงๆเลยอะ
แหม
คือ
ก็อยู่บ้านก่อนนอนเขาเต้นทุกวันซะขนาดนั้นเต้นอย่าง
จริงหรือเปล่า
ผมรู้จักกับพี่เอกกี้เนี่ยเมื่อ
งี้ ค่ะ
7-8 ปีที่แล้วแกไม่ใช่อย่างนี้เลยนะฮะ
เมื่อก่อน UXT อยู่ใช่ไหม
ใช่แต่ก่อนนี่คือนี่หรือบอยแบนด์อันดับหนึ่งของตึกแกรมมี่ของเรา นี่หรือบอยแบนด์นะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องเฮฮาแล้วผมว่าทำออกมาเขาก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
น่ารักน่ารัก
น่ารักมากน่ารักมากเก่ง
ค่ะ
นะครับผมอยากจะบอกพี่เอกกี้ว่าถ้าจะมาถึงขั้นนี้เนี่ยขอพี่เอารอยสักออกเถอะรอยสักแกเถื่อนเหลือเกินนะครับงูพันมาเลย
มากๆเลย เห็นไม่เห็นเขาลงทุนไปโกนด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปก่อนด้วย
ครับผม แล้วแกมีมาคุยด้วยนะบอกมีภาพไหนไม่รู้เป็นภาพ snap มาจากคอนเสิร์ตบอกขาวเนียนเลยนะชอบมาก
จริงหรือเปล่า
จริงนะเพราะว่าตอนแกตั้งแต่งานที่ไปแถลงข่าวแกต้องโกนต้องอะไรไงต้องเต็มที่เอาเป็น
อื ม
ค่ะ
ว่าคนที่พลาดไปเนี่ยก็เสียดายแทนแล้วกันนะรอติดตามเป็น DVD คอนเสิร์ตแล้วกันครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยากให้พี่ติ๊นาเนี่ยฝากแล้วกันทั้ง
ค่ะ
DVD คอนเสิร์ตแล้วก็ CD ที่จะได้ฟังกันก่อนนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็มันจะมีเป็นอัลบั้มพิเศษนะคะ
ค่ะ
ครับ
ฉลอง 20 ปีของติ๊นานะคะก็จะมีเพลงอยู่ประมาณ
ค่ะ
34 เพลงนี่แหละรวมถึง
ครับ
ซิงเกิลพิเศษ
ครับผม
สุดๆด้วย
ใช่
ฮะ
นะคะก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะแล้วก็ รวมถึงมันจะมี DVD คาราโอเกะด้วยนะ
ครับออกมาพร้อมๆกันป่ะฮะ
เพลงพร้อมๆกันเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรอกันก็คือวันที่
พร้อมกันเลย
11 สิงหาคมนี้กับ
ครับ
DVD คอนเสิร์ต
อืม
แต่อย่าลืมนะคะสำหรับแพ็กเกจพิเศษสามารถโทรมาได้ที่ GMMA นะคะแล้วก็จองได้เลย
ค่ะ
ครับผมอ่ะก็ถ้าพลาดครั้งนี้ก็ไม่รู้ยังไงละ
ค่ะ มีลายเซ็นพิเศษเหรอ
ใช่วันที่ 11 สิงหาคมติ๊นาจะไปที่ สยามนะคะตรงชั้น
ครับผม
4จะไป
สยามเซ็นเตอร์
แล้วจะไปแจกลายเซ็นตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น
โอ้
โอ้โห
สำห รับคนที่จอง
จองอ๋อก็คือว่าโทรมาจอง
ต้องจองก่อน
ใช
ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้ลายเซ็นพิธีนาในวันที่11
่
ครับผม
สิงหาเลย
ใช่ค่ะ
ก็อยากเจอลายเซ็นได้ลายเซ็นก็ต้องตามไปเจอ
เป็นแบบ limited
ใช่
ตัวจริงกันที่นู่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งนะฮะสามารถสั่งจองได้ตามเบอร์ที่เราขึ้นทางด้านล่างนี้ครับจะจองกับฮอต915ก็ได้หรือ94
ค่ะ ค่ะ
EFM ก็ได้เหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นะครับ
แต่ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าจะรวมเพลงต่างๆแล้วก็มีแบบซิงเกิลพิเศษด้วยอะไรแบบ
อืม
ใช
นี้น่าสน
ใช่ครับ
่
มากแต่ที่ด้าชอบเลยว่าคือมี photobook อะที่ด้าชอบ
น่าคือมันคือเก็บเป็นที่ระลึกนะว่าถ้าค่นที่แบบได้ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย
ใช
อืม
ค่ะ
คือมัน ไม่รู้อ่ะ ที่นายยังอยากดูเลย
มันยังค้างอยู่รู้สึกมันยังไม่หนำนะ
ใช่ใช่จริงๆจริงๆ
ใช
ค่ะ
่
ครับผมไม่เป็นไรสำหรับใครที่พลาดไปหรือว่าไปดูมาแล้วมันยังรู้สึกว่าอยากจะต่อเนื่องกันต่อนะฮะ
อืม
DVD คอนเสิร์ตอันนี้เนี่ยรับรองเลยว่าคุณจะดูอีกกี่รอบก็ได้แล้วก็การบันทึกเสียงทุกอย่างเนี่ยบันทึกอย่างดีภาพทุกอย่างเก็บไว้หมดเผลอๆอาจจะเจอคุณเองที่ไปดูคอนเสิร์ต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช
ครั้งนี้ด้วยก็ได้
อ้าว
่
นะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ติ๊นาที่แวะมาที่รายการเรา
ค่ะ
ๆ
ด้วยความ
นะคะ
ครับ
ยินดีขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
มาก
ขอบคุณค่
มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
อะไรที่ไม่ดีกับพี่เอกกี้เดี๋ยวผมจะไปจัดการให้นะครับพี่ติ๊นาผมสัญญาฮะ
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรความสุขเล็กน้อยๆปล่อยเขาไปเถอะ
ปล่อยอ่ะ
ครับผม ช่วงนี้รู้สึกว่าจะปล่อยหนักเกินไปฮะรู้สึกว่าแกเนี่ยจะเผลอๆหลังๆแกจะรับงานเป็นพี่เองนะครับ
อันนี้ก็ต้องคุยกันนิดนึงนะจ๊ะเอกกี้
<laughs> อย่าต้องถึงขนาดนั้นนะครับผมอ่ะยังไงก็รอติดตามแล้วกันทั้ง CD และก็ DVD คอนเสิร์ตของพี่ติ๊นานะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นะอ่ะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราขอเรียกสายวันๆแล้วกัน
อ่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวขอหนึ่งสายมาหน้าใหม่ด้วยเลือก MV เพลงเก่าที่คุณอยากดูกันนะคะ 02669933112 ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่ง MV ของเจ๊แหม่มกันก่อนดีกว่า
เขาบอกมาจากชีวิตเขาเลยนะเพลงนี้
MV ทำดีมากชื่อเพลงว่าละอายใจนะคะไปดู
อืม
ครับ
เลยค่ะ
หมายถึงเจ๊เหรอควรจะละอายเหรอ
ก็เลยเล่าสู่